ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แม่ทิ้งลูกสาววัยสิบเดือนบอกชาวบ้านมีลูกกี่คนก็ทิ้งหมด ชาวบ้านสุดงงเจอแม่ทิ้งลูกสาววัยสิบเดือนข้างถนนบอกหน้าตาเฉยมีลูกกี่คนก็ทิ้งหมดไม่อยากเลี้ยง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้วันที่สามมกราคมเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณคันกั้นน้ำคลองตาคล้าย หมู่สิบ ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีหลังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ว่าไปแล้วจ้า มันเลือกเดินจากไปแบบไม่หันกลับมามองลูกสักนิดแบบนี้เรียกว่าไรได้ว่าแฮชแท็กสงสารเด็ก พบนส.สุภัตราอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ที่โพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊กเปิดเผยว่าขณะตนเองกำลังจะขับรถกลับบ้าน เห็นน้องเขานอนดิ้นอยู่แต่ตัวแม่เห็นเดินไปไหนก็ไม่รู้ตนเลยให้น้องอุ้มเข้าไปที่บ้าน สักพักหนึ่งแม่เขาก็เดินวนกลับมาตนจึงถามว่าจะเอายังไงกับลูกแม่เขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วทิ้งตนจึงเลยโทรหามูลนิธิ แม่เขาก็บอกว่าโทรไปเลยเขาไม่เลี้ยงเขาไม่เอาตนก็ไม่เคยเห็นแม่เขาไม่ใช่คนแถวนี้ ตนเพิ่งกลับมาบ้านวันนี้ก็เพิ่งเห็นก็ไม่รู้ว่าเขามาป้วนเปี้ยนที่นี่นานหรือยัง เด็กเพิ่งจะอายุ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนตนกับน้องคงต้องดูแลจนถึงเช้ากว่าเจ้าหน้าที่จะมา โทรแจ้งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานรวมทั้งตำรวจแล้วเขาก็บอกว่าให้รอถึงเช้าเพราะตอนนี้มันไม่ใช่เวลา ตนอยากให้มูลนิธิไหนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเอาน้องไปดูแลด้วยเพราะแม่เขาก็ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะวนกลับมาอีกหรือเปล่าตนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่เป็นครั้งแรกเห็นเด็กแล้วรู้สึกสงสารมาก ไม่กล้าให้แม่เขาไปเลยกลัวแม่เขาจะไปทำอะไร ตอนนั้นตนได้ให้แม่เขาเขียนบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ต้องการลูกคนนี้จริงๆเหรอ เขาก็บอกว่าไม่ต้องการแล้วเขามีลูกกี่คนก็ทิ้งหมดแหละ ตนบอกว่าเช้าจะมอบให้เจ้าหน้าที่สงเคราะห์เอาไปดูแลนะ เขาก็บอกว่าเอาไปเถอะเขาไม่เอาแล้ว ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ